Around my nigga, 'cause I seen it, everyone in your squad can switch.
ฮะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูเซย่ามีข่าวสำคัญจะมาแจ้งให้นักเรียนทราบทุกคนเลยนะคะสำคัญมากเลยนะคะทุกคน ข่าวอะไรเหรอครับครูเซย่าคนสวย
ชิ สวยสู้ฉันไม่ได้เลยนะ เซย่า
คือโรงเรียนของเราจะถูกยุบค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องแตกตื่นนะคะ ที่จะถูกยุบก็เพราะว่าโรงเรียนของเรานั้น มีนักเรียนที่ด้อยเวทมนต์มากๆ มีแต่คนสอบไม่ผ่านเรื่องเวทมนต์มากเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนไปเรื่อยๆนะคะ ท่านรองอำนวยการสถานศึกษาแห่งเวทมนต์เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงส่งมากค่ะนักเรียนทุกคน โรงเรียนของเราไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับการอยู่ต่อค่ะ และนักเรียนของเราต้องฝึกเวทมนต์ให้เยอะๆเลยนะคะ โรงเรียนของเราจะได้ผ่านเกณฑ์ค่ะ
นี่คุณครูเซย่า ผมมาแล้วนะ ผมรองอำนวยการสถานศึกษาแห่งเวทมนต์ที่จะมายุบโรงเรียนคุณภายใน2วันนี้ ให้เตรียมเก็บข้าวของออกไปได้เลย โรงเรียนของคุณไม่ผ่านเกณฑ์นี้ และโรงเรียนของคุณต้องถูกยุบ เพราะว่านักเรียนของคุณด้อยเรื่องเวทมนต์เป็นอย่างมาก และหน้าตาดูเกเร ไม่เหมาะกับการที่จะได้อยู่ในโรงเรียนนี้ต่อครับ
แต่ผอ.คะให้โอกาสดิฉันเถอะค่ะ ครูเซย่าคะ เรื่องใหญ่แล้วค่ะ อ้าว มีอะไรหรือเปล่า บอกครูได้นะ คือที่สวนดอกกุหลาบค่ะครูเซย่า จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็กระซิบครูไม่ต้องตะโกนขนาดนั้นก็ได้นะ ท่านรองคะ คือขอตัวสักครู่นะคะ คือมีธุระนิดหน่อยค่ะ และนี่เธออยากให้รองอำนวยการตามฉันไปที่สวนดอกกุหลาบเป็นอันขาดเลยนะ ได้เลยค่ะครูเซย่า อ้าวนี่ทุกคนคะหยุดก่อนค่ะ หยุดก่อนมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะคะ หยุดก่อนค่ะครูบอกให้หยุดไง หยุดเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะเนี่ย ก็นักเรียนของคุณสิครับ มาขายคาถาวิเศษให้ผม แต่ว่าคาถาวิเศษนั้นเป็นของปลอม รู้ไหมว่าผมน่ะเป็นลูกน้องใคร เป็นลูกน้องของคุณชายเอเดนไง ของแบบเนี้ยมันต้องโดนครับครู ลูกศิษย์ของครูน่ะไม่ได้เรื่องเลย ทำคาถาวิเศษปลอมมาหลอกขายผม แบบนี้ต้องโดน จริงเหรอคะ นี่เธอขายคาถาวิเศษให้เขาปลอมจริงหรือเปล่า ผมไม่ได้เอาของปลอมไปขายเขาครับ ของแท้ๆจริงๆเลยนะครับครู ของแท้เหรอ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าปลอมล่ะ ไหนฉันขอดูคาถาวิเศษนั้นหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่ามันเป็นของแท้ ฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเองล่ะ เอามานี่สิว่าแต่คาถาแบบไหนกันล่ะ เอามาให้ฉันเลย นี่นะเหรอ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่ามันคือของแท้ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันคือของแท้ นี่เอาคืนไปเลยนะ เธอมีเรื่องที่จะต้องมาคุยกับครูเยอะเลยนะ แต่เรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวครูค่อยมาเคลียร์ ท่านรองอำนวยการคะ ดิฉันมาแล้วค่ะ แค่นักเรียนลื่นล้มค่ะ ก็เลยหัวฟาดพื้นนิดหน่อย แต่ท่านรองคะ เรื่องโรงเรียนของเรา ท่านรองอย่ายุบเลยได้ไหมคะ ดิฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะ ท่านรอง
ผมให้โอกาสคุณมาหลายรอบแล้ว ผมคงให้โอกาสครั้งนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
นะคะท่านรอง ฉันสัญญาค่ะ ว่าถ้าท่านรองให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง โรงเรียนนี้จะดีขึ้นเป็น10เท่าเลยนะคะ ท่านรอง ดิฉันขอร้องนะคะ
คุณแน่ใจเหรอ ว่าถ้าผมให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณจะทำให้โรงเรียนดีขึ้นได้อะ
จริงๆค่ะท่านรอง ดิฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะท่านรอง ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะต้องทำให้ได้ค่ะท่านรอง
ก็ได้ ผมให้โอกาสคุณในครั้งสุดท้ายนะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านรอง ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่จะไม่ยุบโรงเรียนดิฉัน แล้วนี่นักเรียน ครูขอยุบการประชุมเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนไปพักได้ค่ะ ฮะ ไปดีกว่า คุณครูเซย่าคะ หนูมีอีกเรื่องจะบอกครูค่ะ มีเรื่องอะไรอีกล่ะ คือว่ามีคุณครูคนใหม่จะมาโรงเรียนเราค่ะ เขาจะมาสอนที่โรงเรียนเรา สวัสดีครับ ผมเป็นครูคนใหม่ที่จะมาสอนโรงเรียนนี้ครับ ผมชื่อฟรอสนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม อ้าว เรื่องนี้เองเหรอ ครูคนใหม่ ครูคะครูทำไมครูหน้าแดงอ่ะ คุณครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย อะเป็นอะไรครูไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ นี่เธอหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอนี่ทำให้ครูเสียทรงหมดเลย ไปและ เธอนี่จริงๆเลยนะ ครูรอหนูด้วยค่ะ
ได้เวลาออกโรงแวมไพร์แล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันว่ามันมีสิ่งผิดปกติไป โรงเรียนของนี้จะถูกยุบ เพราะนักเรียนด้อยเวทมนต์มาก แต่ขนาดนอนนักเรียนยังใช้เวทมนต์เป็นเลย นี่ด้อยเวทมนต์จริงเหรอแต่ถึงยังไง ฉันก็ต้องรีบออกไปกินเลือด ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันคงจะพลังหมดแน่ ฉันต้องค่อยๆไปแล้วล่ะ ถึงสักที ฉันจะต้องได้กินเลือด ฉันต้องกินแล้วล่ะ เมื่อไหร่เลือดจะมา ฉันต้องใช้คาถาอะไรเนี่ย มาแล้ว สดชื่นจริงๆเลยอ่ะ สุดยอดไปเลย แค่นี้ฉันก็คงมีพลังมาก
เอ๊ะนักเรียนคะทำไมถึงยังไม่นอนกันล่ะคะเนี่ย เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า
คุณครูครับ ก็เพื่อนของผมและก็คุณครูคนใหม่ ไม่รู้หายไปไหนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ ไม่รู้จะเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า ผมฝากให้คุณครูไปดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ เดี๋ยวครูจะไปดูให้นะ เธอไม่ต้องห่วงเลย พวกเธอนอนกันได้เลยนะ ว่าแต่มีอะไรนะ ทำไม เพื่อนของนักเรียนฉันและคุณครูคนใหม่ หายตัวไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ฉันรีบไปดูหน่อยดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เล่ห์รักแวมไพร์ EP ที่ 1 จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อาจจะมีหลาย EP นะคะ ชดเชยที่ไม่ได้ทำละครหลายวันและก็ทำละครเรื่องนี้เพราะผู้ติดตามจะ 500 Subscribe แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามเจนนะคะ ก็ถ้าใครเป็น FC ใหม่ก็กด Subscribe ให้แล้วก็กระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูละครเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมติเจนพูดผิดหรือผิดพลาดตรงไหนในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน